จ้า ดอกเห็ด แฮ่งเก็บก็แฮ่งม่วน พุ้นน่ะ อุ้ย ข้างในพุ้นน่ะ เฒ่าพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ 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 อู้ พุ้นน่ะ ไป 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 ไป
ขากูสั่น กูนั่งลุกขึ้นลุกลงอยู่อะ
พุ้นน่ะ เห็นบ่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
เดี๋ยว ขาเฮ้ย ขา ขาเฮ้ย ขา
ขาเฮ้ย ขา ขาอวบๆ คือคนยืนเฝ้า
ขาอีหลีว่ะ
สะออนขามันอวบไหมเฒ่า
นี่ เห็นไหม
นี่จ้ะ
นี่
สะออนคัก
อ่อน อ่อนคือกันยาเลย ปัญญา <laughs> ปัญญาอ่อน
ขวามือ ขวามือ ขวามือ
เดี๋ยว
ขวามืออยู่ใต้อันนั้น คือจังอยู่ใต้
เอ้า
เอ้า พุ้นน่ะ
ดอกบักใหญ่ เอ้า บ่ใหญ่เรียกฉิมปะ
อื้อหือ
มันเป็นหยังบิน เอ้า
เธอมีแต่เอากับเอาแต่เศร้าแจ๊ปากมีแต่เอากับเอา อ้าย มันโยนจัง
โอ้ เบิ่งเนี่ย
อื้อหือ บักใหญ่บักเต
อื้อหือ โอ้โห ข้างหลังเขานี่เฮ้ย
จังว่าแล้วเขาบอกให้ตัวเก็บอันนั้น อันดอกอันที่เห็นน่ะ ดอกอ้วนดอกใหญ่คักแต่ยังวะ บ่ เขาเจ้าก็ย่างวนพวกเฮาอยู่ เอาไปใส่ แม่นดอกเห็ดบ่จ้าพุ้นน่ะ อุ้ย แม่นจ้า แม่น แม่น แม่นพุ้นน่ะ อุ้ย เอา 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 อีหมาหมุดเด้อจ้าพุ้นน่ะ เห็นบ่พุ้นน่ะ งาไม้ดีดคุ้มตาซะเนาะนะ เห็นบ่พุ้นน่ะจ้า พุ้นน่ะ อันดอกอันนี้สีส้มแม่เฒ่า อันนี้สีส้มพุ้นน่ะ เห็นบ่น่ะ
เอาขาเห็ดมันนี่คือไงเนี่ย
ขาใหญ่
Små nogle der her.
มา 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 <coughs> หาต่อ
Ja.
ว่าเล่น
Ja.
อ๋อ โอ้ย นี่หน่อยก็เอา แต่มันบานแล้ว เอา
เอา
งัดหญ้าขึ้นดอกแตก <laughs> แม่จ้ะ ไป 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 เบิ่งจ้า เบิ่ง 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 เพีย โอ้ย เห็นบ่จ้า เห็นบ่ โอ้ แตกหัก โอ้ย นี่จ้ะ ดอกนี่ อื้อหือ เห็นบ่จ้ะ โอ้ เหยียบดอกนี่ <laughs> บ่ อยู่นี่เพื่อนอยู่นี่ นั่งเหยียบดอกเห็ดอยู่นี่ล่ะ นี่จ้ะ อุ้ย เหยียบเป็นตากะบ่เบิ่ง เหยียบดอกเห็ดอีกแล้ว <laughs> ตีขาตัวเองเดี๋ยวนี้ <laughs> ดอกเห็ดจ้ะ อุ้ย ขามันใหญ่พุ่นน่ะ ใส่ไปจ้ะ บ่เบิ่งดีๆ ก็บ่เห็นว่าได้ย่างเหยียบเห็ดแหม นะจ๊ะ เอ้ย จักสิงัดเป็นภาษาใด ขามันละอ้วนเด้เดี๋ยวนี้ ขาอ้วนขาใหญ่ โอ้ เซลุ่ม
ถอยขึ้นไปถึงเดียว
เห็นน้ำหมากจะดอกบักใหญ่หนึ่ง ดูนะ เห็นน้ำหมาก วันนี้ไม่เอาจัดสวย สวยเลือกได้ วันนี้ไม่เอา <laughs> ฮะ พวกโง่บักแตงติ บ่อยากกลับบ้านเลย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ โอ้ย my god เบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่จ้า พุ้นน่ะ เห็นบ่พุ้นน่ะ นั่นเนี่ย โอ้ย พุ้นน่ะจ้า อือหือ เหลืองเต็มอยู่บัดทีนี้ โอ้โห อาฮา แม่มันนี่
เบิ่งขาบัดนี้ เบิ่งขาค่ะ
อู้ ตายตาย เบิ่งนี่
เบิ่งขา
อื้อหือ พุ้นน่ะจ้ะ เห็ดจ้ะ เห็ดนะคะเด้อ ไปข้านไปเถ่าพุ้นน่ะจ้ะ พุ้นน่ะจ้ะ เกิดเป็นแถวพุ้น อุ้ย โอ้ ตาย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  พุ้นน่ะจ้า พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
นี่ขา นี่ขา ขานะจ๊ะ ขา
ขาจ้ะ ขาใครคะ
ขา ขาเอนจอยจ้ะ
ขาเอนจอยค่ะ ขาตูดปูดตีดปีดเลยจ้า พุ้นน่ะ อุ้ย อุ้ย สะอ่อนดอกปาด อื้อหือ คัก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  เอามันเจ็บๆ เลยเถ่ามือ พุ้น เอามันจับๆ เลยจ้ะ อือหือ อันนี้เฮ็ดคลิปยาวเลยเนาะ 15 นาทีเลยพุ้นน่ะ
โอ้ย
อื้อหื โพดโพอีหลี
เอาอีกแล้ว จีแจ้จุยอีกแล้วพี่น้อง
จักมันแจบแสบอีหยังกระดอกกะเดียเด้อพ่อแม่พี่น้อง
กินแจ่วปลาแดกมา มันนั่นเจ็บๆอยู่นั่นนะ <laughs> ขอโทษขออภัยจ้ะ
ว่าแต่แม่นกินบักค้อมมาไหมจ๊ะ <laughs> กินบักค้อม
รู้จักบักค้อมบ่จ้ะ
ค่ะเจ้าเด้อ พี่เฒ่า พี่ เหลืองอร่ามอยู่พี่ เอาเหยียบเห็ดซะล่ะ เพีย
เอา
เบิ่งเด้อ เบิ่ง อู้ย โพดโพหลายจ้า โพดโพคัก เอา เอา ดอกแตก ดอกสะ ดอกไส้ <laughs> ดึงหญ้าออก
อันไอทิด อันเอนจอย อันไปทางไหนบุนี่ สงสัยไปเอาเบียร์ละมั้งนั่นเหรอ ไปเอาไอ้น้ำหยังก่อ น้ำเก๊กฮวยนี่
ไปเอาน้ำเก๊กฮวยจ้ะ <laughs> พุ้นจึงโทรบัดเทื่อนี้ โอ้ย เจ้าก็เด้
นี่นี่ เอา
เจ้าโทรอยู่หั่นล่ะอ้ายเอ้ย เก็บเห็ดก่อน เดี๋ยวสิออกไปดอก ใจเย็น
เก็บอันนี้ก่อนเด้อ มันคักขนาด
พุ้นนะจ้ะ น้อยๆก็สิเอาจ้ะ ตาสุดท้ายแล้ว บ่มีโอกาสแล้ว
สิเมือแล้วบัดนี้
สิเมือแล้วจ้ะ ผู้โทรก็โทรนำแล้ว เบียร์ไปหมดแล้ว เพิ่นแอวแล้วบัดเทื่อนี้ คักเถอะดอก อื้อหือ งามคัก งาม งามคัก งามแน่จ้ะ พุ้นนะ เพื่อนสาวก็เก็บอยู่ทางพี่พ่อเพื่อนสาว อุ้ย พุ้นนะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งจ้ะ พุ้นนะ
เป็นตาสะออนอีหลี
อุ้ย พวกเจ้าเห็นบ่พุ้นนะ
ขาก็ใหญ่พร้อมเด้นี่ มึงนี่
อุ้ย พุ้นนะจ้ะ อุ้ย สะออนขาเห็ด
ขา
โพดโพบักโม่บักแตง
บอกพร้อมกัน เดี๋ยวมาจังได๋ก็เหลืองเออเหออยู่
โพดโพอีหลีเนาะ เออ แม่จ้ะ ขาใหญ่คักใหญ่แน่ เอาตะกร้าหั่นน่ะ มันบ่ได้ย่างนำก้นเจ้าได้ อ้าว <laughs> นะจ๊ะนะ โอ้ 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 งามอีหลีแม่จ้ะ เห็นบ่พุ้นน่ะ เหลืองอร่ามอยู่ คักแท้เด้อ แต่สะออน อ่อนซ้อนแฮงหลาย พุ้นน่ะ
บ่ได้เก็บหลายหม่องเด้พ่อแม่พี่น้อง
สะออนคักเนี่ยค่ะ
งามแฮงกลุ่มนี่ กลุ่มนี้งามคัก ผู้ใดสิแง้มแง้มแง้ม สิว่างามแฮงน่ะ แง้มแง้ม
เงียบจักพุด
ผู้ใดสิแย่งเว้า
เก็บอยู่กันอยู่สองคน ไอ้ทิดก็บ่อยู่ ย่านหมู่แย่งเว้าอยู่
แง้มแง้ม
แง้มแง้มเพิ่นว่า
สิว่างามงามอะนะ เอาทิม
สิมอดเห็ดบัดเทื่อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตื่นอะนะ
สวยเลือกได้ มื้อนี้เพิ่นเอาทิมสะทิมทรายจ้ะ
จับอันเข้าไปแล้วมันตื่น ตัวถาก เจ้าของป่า
งามคักมื้อนี้ โอ้ย สะออนซ่อนสาดเห็ด ได้เก็บแล้วมีความสุขแล้ว ชีวิตนี้ <laughs> โอ้ย
เกิดเป็นป่า เป็นป่า เอ้ย เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มอะนะ เบิ่งแม่นี่ อันเป็นกลุ่มบ่ ตัวแม่นขาหน่อยๆ แล้วจ้ะ ขาบักใหญ่แล้วค่ะ เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว นี่จ้ะ เหลืองสับลาบอีกแล้วนะ
อันเบิ่งแม่นี่ ไอ้ทิดอัน
พุ่นน่ะ
ไอ้ทิดจอยเอิ้นแฮงใด
แม่นพุ่นน่ะ ผู้หนึ่งผู้ใดอัน ผู้หนึ่งแฮงเร่ง ผู้หนึ่งแฮงแต่พ้อเห็ด พ่อแม่พี่น้อง
อันตอนนั้นบ่พ้อเห็ด อันบ่มีไผเอิ้น บ่พ้อเห็ด
เอิ้นเร่งเอิ้นนำ ปานตีกองเพล ทั้งเขียนทั้งโทร แต่ปานนั้นเมียก็บ่รับโทรศัพท์อยู่ <laughs> แต่ละตนศาสตร์จ้ะ กล้องก็บ่กล้อง ข้าแต่หัวหลอดพ่อแม่พี่น้อง กล้องก็ส่ายเพราะกล้องจ้ะ
คุณนี่ไปนี่ จุดจุด โอ้ย คุณนี่ไปนี่ จุดจุดนี่
ดอกงามเนาะ เหลือง
เหลืองงาม
มัน ไปเฮาไป ย่างลัดลงไปนี่ งาม อุ้ยเนาะ เก็บมันหันมาเหยียบหัวปอดหล่อน <laughs> หัวปอดเห็ดมึงเด้ แฮงแต่สิกลับ แฮงแต่สิพ้อ ที่จริงเฮาบ่ได้ย่างเข้ามาในนี่เลย มันก็เลยเห็น พุ้นน่ะ เป็นหลุม เป็นหลุมอยู่พุ้นน่ะจ้ะ เหลืองอยู่พุ้นน่ะ อื้อหือ คักคัก ตำงาใหม่ ผู้ถือกล้องกะเซ่กะเซ้ากะเมากะวอยกะแววไปแล้ว
มาแต่โดนนะจ๊ะ
ย่างจนง่อมจ้ะ มื้อนี้ม่วนคักหลาย บ่อยากกลับบ้าน โอ้ย เพิ่นจะเฮ็ดหนังไก่เด้อนี่ โอ้ย พุ้นน่ะ ดอกบักใหญ่หนึ่งจ้ะ เอาตะกร้าไปหมู่กันพุ้น
เห็นเห็ดลืมตะกร้า
เห็นเนี่ยละทิมผู้ ตาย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 จ้า อู้ แต่เหยียบเหยียบ อุ้ย เอา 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 ตะกร้า ไม่ มันพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ไม่ มันนี่จ้ะ โอ้ ตาย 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 แฮงแต่สิเมือแฮงแต่พ้อ อันอาทิตย์ก็เลยสิสูน <laughs> คัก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  โพดโพอีหลีเว้ย ล้นตะกร้ากลับไปบัดทีนี้ละ จังซี่ล่ะจ้า เขาจังเอิ้นว่ามาหาเก็บเห็ด
แม่น มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาเก็บเห็ดกับกันจ้า กับเอ็นจอยจ้า
ม่วนคักจ้า มื้อนี้ม่วนคัก
ม่วนคัก ตื่นเต้นเห็นเห็ด
พุ้นนะ เบิ่งกลุ่มนี่ เบิ่งจุ่มนี่เนี่ย เอ้ย โพดโพแล้ว งัดเอาเป็นเงาขึ้นมาเลยจ้ะ พุ้นน่ะ อื้อหือ กันมันบานขึ้นนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่จ้ะ เอามันไปแบบนี้แหละ
มันไปแบบนี้
<laughs> เขาจะได้ไม่พรากจากกันจ้ะ เบิ่งแน่นี่จ้า เบิ่งแน่นี่ เห็นบ่นี่
เห็ดป่านี่ดอกเหลืองดีดีเนาะเพื่อน
ดอกเหลือง ดอกงาม ดอก โพดเท่านี้
แฮงตีแฮงไหนแฮงพ้อมันนี่
สะออนดอกเห็ด
บอกเขาเจ้าเขาไปติดตามเอ็นจอยเนาะ
เขาเจ้าสิเห็นเองแหละ คันเอารถลงมา จะไปพุ้นน่ะ ตะกร้าเพื่อนกันย่านสิหล่นแล้ว โอ้โหย ตายเต้าเหยียบคอนตกคอนตายจ้ะ <laughs> ว่าสิไปเก็บ นั่งเก็บเอาใกล้ๆ หมู่เห็นมาทางนี้กระโดดมาใส่ขอนนี่จ้ะ คัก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  มึงแน่นี่จ้ะ เกิดเบียดเกิดเสียดกันอยู่ นึกว่าหน่อไม้ก็บ่แม่น เห็ดจ้ะ เห็ด อื้อหือ นะจ๊ะ โพดอีหลี เจ้าสิขับรถไป เจ้าก็ขับรถ ไอ้ทิดเอ้ย เจ้าเมาเจ้าขับบ่ได้ดอก <laughs> เจ้าสิไปไสเจ้าก็ไปรถ รับรองว่าเจ้าบ่ได้ขับรถเดียวกันละมื้อนี้
เอ้า แตกหมด
อันดอกมันเหี่ยนโพดเฒ่า นี่จ้ะ เก็บก็แฮงม่วนไปหนา บ่อยากเมือฮอดบ้าน
แม่นบ้านอยู่ใกล้ก็บ่ทันได้ไปแล้วค่ะ อาทิตย์แล้วขับรถเมือก่อนก็สิย่าง
อีหลีหั่นดอก ป๊าด ตะกร้าเพิ่นนี่ไง สิหล่นละ ไปจับไป เขียนมาสองรอบแล้วก็ว่าบีซี่เพิ่นว่า <laughs> ไปโลดเจ้า เจ้าสิขับไปไสเจ้าก็ไปโลดอ้ายเอ้ย ไปจ้ะ พากันแบกเห็ดออกจากป่าแล้วบัดนี้ ผู้หนึ่งก็เอิ้นดักทางอยู่จ้ะ ผู้หนึ่งก็พ้อเห็ดอยู่จ้ะ ผู้หนึ่งเห็ดสับหลาบอยู่ เพิ่นสาวเพิ่นเห็น พุ้นน่ะ อี พุ้นน่ะ คักอีหลีจ้ะ
เพิ่นย้านเฮาหลบไปทางอื่นไง เรื่องของเรื่อง
เจ้าบ่ต้องย้านดอก โอ้ย กำลังตรงไปหาอยู่จ้ะ ใจเย็นๆ แต่ว่าพ้อเห็ดแวะจักบาทก่อน อู้หู เบิ่งแน่นี่จ้ะ กอเดียวจ้ะ พุ้นน่ะ อื้อหือ คัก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  โพดอีหลี
อุ้ย นั่นเห็นบ่ อยู่ใต้ดิน บีบแตรแล้วเอิ้นอีกดิ เฮ็ดเมดาน
นี่เนี่ย เหียนเอาหมดแล้วจะสิกลับแล้ว คิดว่าฉันจะปล่อยให้เธอลอยนวล <laughs> ไปจ้ะไป บีบแตร บีบแตร เอิ้นก็บีบเอาตายว่า เดี๋ยวก็โมโหหรอก <laughs> อุ้ย เห็ด ดอกน้อยดอกเท้า นี่แหละจ้ะ เห็ดที่เก็บมาได้มื้อนี้จ้ะ จอยกะสิมาตัดขาเห็ดเนาะจ้ะเด้อ แต่ว่าว่าสิตั้งกล้องกันตัดขาเห็ดให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือสิบ่ได้ตั้งกล้องดอกจ้ะ เพราะว่าอิหยังฮู้บ่ ขากล้องน่ะติดไปนำรถจ้ะ ไอ้ทิดเพิ่นเอารถไปขนเอาของ ขากล้องน่ะติดไปเบิดทั้งสองขา แล้วบ่มีฮอดขากล้องสิตั้ง จักสิตั้งใส่หยังจ้ะ ย่างหามุมจนเมื่อยจนล้าแล้วจ้ะ มีแนวตั้งดอกจ้ะ แต่ว่าจะใส่เบิ่งว่าเห็ดนั่นได้หลายคักจ้ะ มีแต่ดอกงามๆ มื้อนี้ เบิ่งแน่จ้ะ งามคักอีหลีขาเห็ด แต่ขาเอาปวกอ้วนๆ จ้ะ พุ้นนะ มันมืดมันค่ำแล้วเด้อนี่จ้ะ เดี๋ยวมันครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่มันค่ำแล้วล่ะจ้ะ มันทุ่มหนึ่งแล้วบ่ ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มแล้วอะจ้ะตอนนี้ นี่ล่ะจ้ะ ที่เห็ดที่เก็บมามื้อนี้จ้ะ พุ้น จ้ะ ก็สิตัดเข้าตะกร้าน้อยนั่นจ้ะ แค่นี้แหล้วเนาะจ้ะเนาะ